พูดเองนะครับ ทันสวรรค์ เออ น่าสนใจมาก การโจมตีครั้งสุดท้ายของทักษะนี้เทียบเท่ากับพลังระดับเงินสูงสุด ไอ้หนูยังมีอีกไหม ทักษะพวกนี้ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย เหมือนว่าเขาอยากรู้ว่าฉันมีความสามารถแค่ไหนสินะ เอาละ เดี๋ยวผมจะแสดงท่าไม้ตายก้นหีบของผมให้ดูเอง ย่อย่อ เฮ้อ มีแค่นี้เองเหรอ ฮึ เอาละ นี่เป็นทักษะสุดท้ายของผมแล้ว ทำไมถึงไม่โจมตีล่ะ แค่ดึงออกมาง่ายๆ เจ้าหนูเงินตัวแสบนี้ทำร้ายผู้อเวกพลังระดับบรรลุได้จริงๆ ถึงจะเป็นแค่การดึงผมก็เถอะ แต่ก็เจ็บเหมือนกัน ไอเด็กเวรนี่กล้าดียังไงมาดึงผมงอกฉัน ท่านผอ.เงินของผมหมดแล้ว ถึงวิธีของเขาจะดูเหลวแหลก แต่หัวของเขาก็ดีมาก ถ้าจำไม่ผิดเล่าลีบอกว่าเจ้าเด็กนี่เพิ่งถึงระดับเงินแค่นั้น ไม่คาดคิดว่าในเวลาไม่ถึงเดือนเขาจะถึงเงินสามดาว ช่างเป็นต้นกล้าที่หายากจริงๆ ฉันพอใจกับนายมาก นายยินดีจะรับฉันเป็นอาจารย์หรือเปล่า อาจารย์โปรดรับคำนับจากศิษย์ ทักษะมิติเวลาของนายขาดทักษะโจมตี สิ่งนี้ถือเป็นของขวัญสำหรับการพบเจอ ลูกปัดวิญญาณแฝง ทักษะระดับทอง ทักษะเฉือนมิติ ซึมซับสิ ไม่เคยมีการปรากฏตัวของผู้ปลุกพลังมิติเวลาคนที่สอง การปรากฏตัวของเด็กคนนี้ถือว่าเขาเป็นผู้สืบทอดของฉัน ทะลวงสู่เงินสี่ดาว เฉือนมิติ ทักษะวิญญาณ Dimension Slash หายไป หายไปเหรอ ระยะโจมตีของเฉือนมิติสั้นแค่นี้เหรอ อาจารย์ทักษะนี้ขาด อะไรนะ ทักษะนี้แข็งแกร่งมาก แล้วยังมีระยะที่ไกลอีก แถมยังเร่งความเร็วอีกด้วย ลินชิว ทักษะมิติเวลาของนายแตกต่างกับของฉันมาก นายช่วยบอกความสามารถหลักของทักษะมิติเวลาได้ไหม ทักษะมิติเวลาของผมมีสามทักษะ หนึ่ง ประตูไปไหนก็ได้ งั้นเหรอ นายสามารถเปิดประตูไปไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม ผมใช้ประตูไปไหนก็ได้เพื่อวาร์ปมาโดยตลอด ถ้าที่อาจารย์กำลังหมายถึง ใช่แล้ว ถ้าผมใช้ประตูไปไหนก็ได้ บวกกับทักษะวิญญาณ มันก็จะได้เทคนิคใหม่สินะ ถูกต้อง ไหนนายลองใช้ให้ดูหน่อย ครับ หลังจากทะลวงสู่เงินสี่ดาว ระยะของประตูไปไหนก็ได้จาก ห้าสิบ เมตร ก็เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ เมตรแล้ว ตอนนี้แหละ สำเร็จ ไม่เลว เป็นการผสานทักษะที่งดงามมาก ประตูไปไหนก็ได้บวกกับเฉือนมิติ ไม่เพียงแต่จะเพิ่มการเร่งความเร็วเป็นสองเท่า แต่ยังหมุนได้อีก น่าทึ่งมาก งั้นก็หมายความว่าฉันสามารถโจมตีศัตรูตรงไหนก็ได้
ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่
เวลาศัตรูหลบฉันก็เปลี่ยนทิศโจมตี <laughs> และถ้าฉันเปิดทักษะตรงเท้าศัตรูไม่อยากจะคิดเลย
คุณปู่กลับบ้านไปกินข้าวเย็นกันเถอะ
ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ รู้จักกันเหรอ เพื่อนร่วมชั้นนะครับ
คุณปู่กำลังตามหาคนที่อเวกพลังมิติเวลาไม่ใช่เหรอ เขาเป็นผู้อเวกพลังแปลงกายสัตว์อสูรนี่คะ
เออ เฉียนเออ ปู่เห็นกับตาแล้วไม่ใช่เรื่องโกหกหรอก
ปู่รับเขาเป็นศิษย์งั้นเขาก็เป็นลุงของหนูนะสิ ปู่คะ อืม คุณลุง
ฮ่าฮ่าฮ่าหวัดดี หลานสาวคนโตของฉัน อย่าไม่พอใจเลย หลานสาวของเฉินเจียซันก็เป็นลูกศิษย์ของฉัน ดังนั้นเธอก็ไม่ต่างกัน
อะไรนะ
เฉินชิงเป็นศิษย์ของนายจริงๆสินะ
เฮ้ย เยี่ยมมาก หลินฉิว ต่อไปนี้ก็ดูแลหลานสาวในชั้นเรียนด้วยล่ะ และการสอนเธอด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค หลินฉิว สองวันนี้ฉันมีธุระด่วน จะกลับมาหลังจากมหาลัยเปิดอย่างเป็นทางการ แล้วจะสอนอะไรให้นายเอง ครับผม เดินทางดีๆนะครับ พี่ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ไง ผมตามหาพี่ทั้งวันเลยนะ พอดีฉันถูกเรียกตัวมานะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ สองวันนี้เป็นวันหยุด แปลว่าพี่ว่างใช่ไหม ตามผมมาเถอะ ผมมีอะไรสนุกสนุกให้ดู หอ ที่นี่มันติงเชิงกรุ๊ปอันดับสามของประเทศนี่ เกือบลืมไปเลยว่าจางซางมาจากตระกูลที่ร่ำรวย พี่เอ๋อ
จางเอ๋อ ลูกชายคนที่สองของติงเชิงกรุ๊ป
พี่นี่พี่ชายของผมจางเอ๋อ รสนิยมการตั้งชื่อของพ่อพวกนายมันห่วยมากจริงๆ นายคือเสี่ยวซางเหรอ ใช่แล้ว ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายดี ปกติไม่มีใครลดน้ำหนักขนาดนั้นได้ภายในหนึ่งเดือนหรอก รหัสลับ พี่ชายคนโตของเราชื่ออะไร จางเจียฉี อะไรนะ พี่ชายของพวกนายควรชื่อจางอี้ไม่ใช่เหรอ พี่เอ๋อ เสี่ยวซาง พี่ชายพวกนายต้องเป็นลูกจริงๆ ส่วนพวกนายต้องเป็นลูกเก็บมาเลี้ยงแน่ๆ พี่เอ๋อ เขาคือหลินฉิว พี่ชายของผม พี่ฉิน เขาเป็นคนปกป้องผมในมหาลัย ปรากฏว่านายคือหลินฉิวที่ฉันอยากเจอมานาน เรียกฉันว่าพี่เอ๋ออย่างที่จางซานเรียกก็ได้ หวัดดี เข้าไปคุยข้างในกันเถอะ อยากเจอฉันมานานแล้ว พวกนักธุรกิจนี่ตีเนียนดีจริงๆ ฉันว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่นายได้ยินชื่อของฉันมากกว่า เป็นอย่างที่คาดไว้เลยสำหรับเศรษฐีแม้แต่ลิฟต์ยังหรูเลย นอกจากงานบริหารบริษัทแล้ว พี่เอ๋อยังมีงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆอีกด้วย ของโบราณเยอะมาก หลินฉิว นายคิดยังไงกับสมบัติพวกนี้เหรอ สิ่งนี้มันเป็น ของปลอม ห้องนี้มีแต่ของปลอมเกือบเต็มห้อง ถึงห้องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของปลอม แต่โดยรวมแล้วก็ไม่เลว หมายความว่าไง ฉันใช้เงินจำนวนมากในการซื้อของพวกนี้ และฉันก็ขอให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบมันเป็นพิเศษด้วย พี่ใจเย็น ถ้าพี่เอ๋อไม่เชื่อก็ขอให้ผมตรวจสอบมันด้วย ได้ นายอายุยังน้อยอยู่ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าวิสัยทัศน์ของนายจะดีไปกว่าผู้เชี่ยวชาญ พี่เอ๋อ นี่คือชามรอบชายคาวมือดิน เผาสีฟ้าหยาบ มีปากที่กว้าง ท้องลึก รอบมิดสูง บนฐานมีลายเชือกสามชั้นเป็นแนวเส้นโค้งที่คล้ายกับข้อต่อของต้นไม้ไผ่ ขอบปากมีลายดอกไม้สีฟ้า ภายในมีลายดำเป็นลักษณะของมังกรอยู่สองตัว รอบด้านนอกทาด้วยสีน้ำเงินและสีขาว และเรียงลายไปด้วยลวดลายเปลวไฟ สีฟ้าและสีขาวมีสีสันมากมาย และเส้นสายเรียบและงดงาม เรียกได้ว่าเป็นสมบัติท่ามกลางเครื่องลายครามสีน้ำเงิน และสีขาวแห่งราชวงศ์หยวน หากเป็นของจริง คาดว่าสิ่งนี้จะมีราคาอย่างน้อย ยี่สิบ ล้าน ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายมีทักษะอะไร แต่ฉันใช้เงิน ยี่สิบห้า ล้านหยวนกับของชิ้นนี้ พี่เอ๋ออย่าเพิ่งตกใจนะ ฟังผมดีๆ
ของแท้ ยี่สิบห้า ล้าน ของเลียนแบบ หนึ่งแสน
การตกแต่งของราชวงศ์หยวนได้รับการออกแบบเป็นพิเศษโดยบุคคลพิเศษ ชั้นและจุดของการเคลือบนั้นแปลกประหลาดมาก แม้ว่าผลงานของพี่จะดีมาก แต่ก็เป็นการเลียนแบบและไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นของปลอม ราคาน่าจะประมาณหนึ่งแสน เออ นี่ฉันเสียเงินให้กับของเลียนแบบในราคา ยี่สิบห้า ล้านหยวน ที่แท้จริงราคามันแค่หนึ่งแสนหยวนเนี่ยนะ ไม่ต้องเสียใจไปพี่เอ๋อ เดี๋ยวผมจะดูของชิ้นอื่นต่อให้ อันนี้ก็ของปลอม นี่ก็ด้วย ถ้าได้มาในราคาสามแสนถือว่าโชคร้ายมาก พอได้แล้ว เออ ขอโทษ ไม่น่าเลยเล่าโกรธแล้วมั้งเนี่ย หลินฉิว พรุ่งนี้จะมีงานประมูล นายมาช่วยฉันหาสมบัติ เดี๋ยวฉันจะให้ค่านายนะ
วันถัดไป
สิบโมงแล้วเหรอ จางซานยังไม่ตื่นอีก เก้าห้าสองเจ็ด ทักษะของวันนี้
อยู่ระหว่างการสกัดทักษะ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับทักษะมุมมองเที่ยงแท้ระดับ E
อะไรนะ มุมมองเที่ยงแท้
ต้องการเรียนตอนนี้หรือไม่
เรียนตอนนี้เลย
มุมมองเที่ยงแท้สามารถมองเห็นแก่นแท้ของสิ่งต่างๆได้
มุมมองเที่ยงแท้เป็นแค่ทักษะระดับ E เองเหรอ ความสามารถนี้ควรอยู่ในระดับ เอส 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 ด้วยซ้ำ อลังการงานสร้างมาก สามารถเห็นโครงสร้างภายในได้อย่างชัดเจนเลย พี่ฉิวตื่นแล้วเหรอ หืม เออ พระเจ้าช่วย ตาของฉันจะบอดแล้ว นี่มันตาเอ็กซเรย์ชัดๆ มันไม่เห็นเหมือนที่ฉันคิดไว้เลย เวรกรรมเอ้ย พี่เป็นอะไรตั้งแต่เช้าเลย ช่างมัน ถือซะว่าวันนี้ไม่ได้ทักษะอะไร ทำไมนายถึงมาหาฉันล่ะ เรานัดกันไว้ไม่ใช่เหรอ ที่เราจะไปงานประมูลกับพี่เอ๋อไง งานประมูลเหรอ
ณที่จัดงานประมูล
น่าทึ่งมาก การพวกนี้มีพลังวิญญาณแข็งแกร่งมาก คุณจางทางนี้ครับ เฉพาะคนรวยเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้างานประมูลไม่พูดถึงจุดยืนของเรา เจินเจิน โชคดีชะมัดได้เจอเทพธิดาที่งานประมูลด้วย
เอ๊ะ นายมาที่นี่ได้ยังไงเหรอ
โอ้ วันนี้เจินเจินสวยมาก
เจินเจิน ลูกรู้จักเขาเหรอ แม่ เขาคือหลินฉิวไง หืม เธอคือหลินฉิวเหรอ หวนซือหาน แม่ของฉินเจินเจิน
อะไรนะ เธอคือแม่ยายของฉันเหรอเนี่ย
เด็กที่สามารถเอาชนะลูกสาวของฉันได้
คุณป้าก็มาที่นี่ด้วยเหรอ
จางเอ๋อ เธอรู้จักเขาเหรอ
ครับ นี่คือน้องชายของผมจางซาน หลินฉิวกับเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน
งั้นเหรอ หลินฉิวสินะ ลูกสาวของป้าพูดถึงเธอบ่อยๆเลยละ
จริงเหรอครับ
มีไม่กี่คนหรอกนะ ที่เจินเจินจะพูดถึงนะโธ่แม่
คุณป้า ถ้าไม่บอกว่าเป็นแม่ของเจินเจิน ผมก็นึกว่าคุณป้าเป็นพี่สาวของเธอซะอีก
<laughs> ปากช่างหวานจริงๆ ไอเด็กปากดีเอ้ย แต่ว่า อย่ามาพูดจาไร้สาระ
แม่เทพธิดาของฉัน
เด็กชายคนนี้ถูกใจฉันมาก และฉันก็รู้สึกว่าเจินเจินก็เหมือนจะแอบชอบเขาอยู่ด้วย แม่ยายมองลูกเขยอย่างพอใจ
เวลาประมูลใกล้จะเริ่มแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นผมขอเตือนอะไรหน่อย แม้ว่าของโบราณเหล่านี้จะผ่านการประเมินความถูกต้องแล้ว แต่ก็ยังมีบางชิ้นที่หลุดตามาบ้าง ในวงการของโบราณทุกคนน่าจะเข้าใจกฎเงินสดสองมือจบสิ้นกันไป ผิดพลาดก็ไม่ถือสา
หลี่เจียนอี้ เจ้าของศาลาเทียนเป่า
คือนายหมายความว่ามีของปลอมแต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับนายสินะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะเริ่มงานประมูลเลย และผมขอแนะนำของชิ้นแรกสำหรับวันนี้ ชามขาวดอกบ๊วยสีน้ำเงินจากราชวงศ์ซ่ง ราคาเริ่มต้นสองล้าน ประมูลครั้งละไม่ต่ำกว่าแสนหยวน ใครที่สนใจเชิญเสนอราคามาได้เลย